โอเคครับวันนี้โอ้โหไม่เคยไม่ได้มองหน้าสาวเลยเวลามาแต่ละที
หนูก็มาหนูก็แก้ผ้าเลยหนูก็อาบแก้สมมติแก้เสร็จใช่ปะมัดเลย
จริงเหรอ แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรกันในห้องน้ำแล้วคุณจะให้ผู้ชายทำท่าไหน
ทำท่านี้
เออ <laughs> เออดีดี
ทำท่านี้แล้วพลอยเขย่งให้ด้วยนะไม่ต้องก้ม
ไม่ไอ้เหี้ยปกติกูต้องเป็นคนยกเขาไอ้นี่ยกขาให้กูด้วย
ใช่
ท่าหมาคุณชอบท่าหมาใช่ไหม
กวางเลี้ยวหลัง
กวางเหลียวหลังคุณทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
ออกดิโหอยากมายืนข้างหลังแหละเฮียโคตรแสดงตัว
อ้าวข้างหน้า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 ดูหน่อยว่า feel มันดีขนาดไหนโอ้โห
มันก็จะประมาณนี้
สวัสดีครับผมปุ๋ยจาก RP
โอ้ยเหี้ยถ่ายได้กำลังภายในเลยสัตว์
จีครับผมวันนี้ฮะเจอหน้าผมก็คิดถึงอีกแล้วครับผมแล้ววันนี้ครับผมเรานัดสาวคนหนึ่งไว้บอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยหมายปองมานานแล้วคือเป็นหนึ่งในดวงใจอ่ะ
คือ เหรอ
แล้วไม่มีโอกาสถ่ายกับเขาเลยเจอเขาเนี่ยประมาณ3 ปีที่แล้วได้
ไม่ใช่งานรถเนี่ย
ใช่งานรถ3 ปีเนี่ยกว่าจะขอมาห้องได้เนี่ย
อันนี้นี่คือสะสมความต้องการ
สะสมความเงียบเลย
เอา
นะฮะอ่ะโอเคก่อนที่จะไปหาสาววันนี้นะครับผมนี่เราเอาสินค้าดีๆมาให้สาวด้วยผมบอกเลยว่าสาวๆคนไหนที่แบบว่าอยากหุ่นดีสุขภาพดีนี่ครับผมอันนี้ก่อนเลยฮะมาเป็น gift set เลยฮะนี่อันนี้ชิ้นแรกก่อนเลยฮะโซลิดไฟโตพัทกล่องเป็นอย่างนี้นะนี่ตัวนี้ครับบล็อกพวกแป้งน้ำตาลนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่หิวด้วยตัวนี้บอกเลยว่าคุมความหิวให้ได้ดีมากๆและนี่ Solid Fiber Duo เอาไว้ล้างดีท็อกลำไส้นะครับผมสำหรับคนที่แบบเขาเรียกว่าถ่ายลำบากหรือว่ามีพวกขับสารพิษอะไรเงี้ยสามารถทานแล้วก็ทำให้เราเนี่ยช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับผมนี่มีทั้งสองรสชาตินะแล้วก็นี่ตัวนี้ผมชอบมาก Solid Drink สำหรับคนที่ชอบแบบดื่มน้ำหวานอะไรเงี้ยนี่มีรสกาแฟนะหรือว่านี่รสนมเย็นชาไทยนี่ชาไทยนะครับผมแล้วก็อันนี้ช็อกโกแลตโกโก้สี่รสชาติคือเป็นรสเป็นง่ายๆว่าเป็นเหมือนน้ำหวานเลยแต่ว่าไม่มีน้ำตาลที่สำคัญนี่คือแคลอรี่ต่ำนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ติดหวานช่วงนี้ก็เติมน้ำตาลหน่อยด้วยกันนะฮะเพราะว่าความหวานผมไม่ค่อยมีแล้วผมต้องไปเติม
นี่คือใครเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปมอบให้กับสาวสวยวันนี้เดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าสาวสวยนี้เป็นใครรีบไปดีกว่าไป
โซลิดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควบคุมน้ำหนักโซลิดไฟโตพัทช่วยบล็อกแป้งและน้ำตาลและยังช่วย burn ไขมันส่วนเกินโซลิดไฟเบอร์ดูโอช่วยดีท็อกของเสียและล้างสารพิษในลำไส้และโซลิดดิ้งตัวช่วยสำหรับคนติดน้ำหวานแคลอรี่ต่ำน้ำตาล 0% อร่อยมี 4 รสชาติกาแฟโกโก้ชาไทยและนมเย็นการันตีรางวัลเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Solid Line @Solid หรือโทร 0887598888 เพราะความมั่นใจเท่ากับสวย Solid
เฮ้ย
อ้าวพี่ไม่ได้มานานเลยพี่วันนี้มายังไง
เคยก็เลยมาปวดเนื้อปวดตัวครับทุกคนฮะต้องบอกก่อนว่าจากผมดูเชิงแล้วเนี่ยเป็น เหมือนรีสอร์ทพาผมมานวด วันนี้ผมรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวมากเลยห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้ครับผม เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะ อะไรวะ
ฮะ
มันคืออะไรอะ
โอ้ยผมมันเป็นจะเจอสาวๆทีฮะต้องพกคีย์ซีเข็ดซะหน่อยนี่
เออ
ปุ๊บเรียบปั๊บ คนข้างในนะขายของทั้งวันเลยใช่ไหม สวัสดีครับมาอยู่เด็ดสว่างจ้า
ไม่อยู่ สวัสดีค่ะ
สว่างจ้าเลย
เลยว่ะ นะ
ดีเลยอะ
ขออนุญาตคุณเข้าห้องได้ไหม
เฮ้ย
เข้าดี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 
ระวังไม่ได้ออกนะ
ขออนุญาตเข้าห้องหน่อยนะครับผมครับ
โอเคเชิญพี่
โอเคครับวันนี้โอ้โหไม่เคยไม่ได้มองหน้าสาวเลยเวลามาแต่ละทีสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะชื่อแกมพลอยธัญญาอินค่ะ
แกมพลอยนะฮะผมบอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยผมนะคิดถึงเขามากเลย
โอ้โห
อ้าว
ไม่เจอคิดถึงน้องๆนะช่วงนี้แต่ว่าคนนี้คิดถึงเป็นพิเศษเพราะว่าไม่ได้เจอกันนะ
5 ปี5 ปีใช่จริงตั้งแต่สมัยพลอยผมม้า
จริงปะเนี่ย นานมาก5 ปีเอาเงี้ยก่อนแบบหายคิดถึงก่อนไหม
ใช่ใช่ โอ้
โอ้โห
ยรายการเนาะรายการ
เอาง่าย คือเสียงยังเพี้ยนเลยแก
หายคิดถึงเนี่ย โอเคโอเคเคยดูรายการนี้เปล่าไม่
เคยเคยเคย
ถามจริง
รายการนี้คือน่ากลัวมากทุกคนอย่ามาออกนะเอาไม่ใช่
อ่ะ ไม่รายการนี้คือมันมีหลายรายการ
อ่า
แต่ก่อนเป็น10 รายการเลยทุกวันนี้เหลือรายการเดียว ไม่เคยถ่ายรายการนี้กับแกมพลอยเพราะเคยสัมภาษณ์แกมพลอยที
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือจริงๆแล้วนัดแกมพลอยมาประมาณหลายรอบมากติดถ่าย
ใช่รู้ได้ไง
ไม่ได้โอเคโอเควันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาบุกห้องดอกบอดก่อนนะตอนแรกพี่ว่าเป็นห้องเราไม่ใช่แน่ๆ
ไม่ใช่นะคะ
อันนี้เป็นเหมือนคุณมาทำอะไรที่เนี่ย
ก็คือมาทำงานแล้วคือพี่เขาก็คือตามมาก็คือบุกไปทุกที่
เอาโอเควันนี้พี่จะบุกรังเราแล้วกันแต่วันนี้เป็นรีสอร์ทคืออย่างน้อยอ่ะเราต้องเอาเสื้อผ้ามาแน่เพื่อที่จะแบบแต่งตัวเดี๋ยวจะดูว่าเขาแบบมีเสื้อผ้าอะไรแบบไหนบ้าง
ใช่ ใช
แต่อย่างนี้ดีก่ว่าไหนๆก็มาบ้านเขาแล้วเข้าห้องน้ำเขาก่อนไปบ้านใครผมต้องดมขี้ชาวบ้านนะ
ใช่เหรอ
จริงคุณขี้ยังที่เนี่ย
ขี้แล้วเมื่อเช้าแต่สะอาดสะอาดอยู่
จริงไหมเนี่ย ขออนุญาตพี่ขออนุญาตคือรายการมันจะแบบออกแบบ8บวกนิดๆพี่จะไม่ค่อยเป็นแต่ว่าวันนี้เลยต้องถามคำถามหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทางบ้านเขาจะไม่มีอะไรดู
โอเค เออได้ได้ได้
เคยมีประสบการณ์เรื่องที่คุณไปมีอะไรกับหนุ่มๆในห้องน้ำไหมฮะ
มีครับ
จริงเหรอ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วป้าของแบบเนี้ย
ไหนเล่าให้พี่ฟังดิเล่าให้พี่ฟังดิ
คืออะไรอ่ะ
เล่าอะไร
เอาละอันนี้คือ
อารมณ์มันมาอารมณ์มา
มันต้องใกล้ขนาดก็ได้
คาดคั้นคาดคั้น
กำลังแบบว่าเอา feel อารมณ์ของรายการออกมาจริงๆไม่อยากทำแต่เล่า
อ๋อ
ใส่ต้องออกไป
ให้ฟังหน่อยเป็นไงสมมติว่าพี่เป็นผู้ชายคนนั้นไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เฮียเอ้ยกูต้องทำอะไรแบบนี้เหรอวันเนี้ย
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ปกติอะพลอยเป็นคนบ้าเซ็กมากเลย
จริงป่ะถามจริง
พลอยเป็นคนแบบขี้หื่นเหมือนผู้ชายอะ
งั้นเราชักว่าวแล้วถ้าเราพี่
ไม่ใช
ถ้าหนู่มีหำหนูจะชักว่าวทุกวันจำไว้เลยนะทุกคน
ไหนลองสักหนึ่งประสบการณ์ตอนมีอะไรกับหนุ่มๆในห้องน้ำ
ก็อาบน้ำด้วยกันคือพลอยชอบอาบน้ำกับผู้ชาย
นัดกันมาที่ห้อง
เอ
แล้วคุณก็เฮ้ยอาบน้ำด้วยกันไหม
อ ใช่ควรเลย
อาบน้ำด้วยกันต้องมาทางนี้
อ่าโอเคโอเค
ขออนุญาตใส่รองเท้าแล้วไม่ได้ใส่รองเท้าเลยกูอันนี้เป็นการแสดงนะ
แต่ไม่ต้องสมบทบาทเนาะ
ยาย่ากับตุเล่เอ้ยเลยนะยาย่ากับณเดชน์เขาก็เล่นละครกันเห็นนะ
เออ
สุดท้ายเขาก็ได้กัน
มีความหวังมีความหวัง
โอเคโอเคไหนเล่าเนี่ยนัดเขามาอาบน้ำ
ใช่
คนเหี้ยแล้วผู้ชายมาอาบน้ำ
เอาก็แบบมันสกปรกไงก็แบบว่าเอออาบน้ำ
อาบน้ำด้วยกันไหม
ไหมอะไรเงี้ย
คุณอาบน้ำผู้ชายยังไงฮะ
หนูก็มาหนูก็แก้ผ้าเลยหนูก็อาบแก้สมมติแก้เสร็จใช่ปะมัดเลยมัดมือนี่มัดเลย
จริงเหรอ จริงเหรอคุณล้างแบบนี้ไหม เหมือนกระบอกปืนไง
แบบนี้เลย
จริงไหมเนี่ย
เออวนๆเลย
เอา ดีๆคุณมานั่งล้างไอ้เหี้ยทำเป็นเหมือนขุดหวยไม่ได้
ใช่หนูทำแบบนั้นแหละมันน่ารักเออมันตอนเล็กๆแล้วมันก็จะขยายโตขึ้นอ่ะบางทีเรายังไม่ได้แตะมันโตแล้วอ่ะเออแสดงว่าเนี่ยคิดอะไรอยู่
จริงเหรอ แล้ว งั้นหมายความว่าคุณนี่โดนจ่อหน้าบ่อยนะเนี่ยเพราะคุณนั่งถูอยู่ข้างล่างเอาปืนมาจ่ออย่างนี้คุณไม่กลัวนะเพราะว่าคุณโดนจ่ออยู่ข้างล่างบ่อยแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างงี้ กลัวไม่กลัว ชินชิน
จริง
ชิน
ถ้าเกิดว่าอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยสามารถแบบมีเซ็กกับหนุ่มๆในห้องน้ำยังไงได้บ้างใน step ของสาวแกมพลอย
ได้หมดเลยอ่ะแบบตาม feeling
คุณเปิดงานเองไหมว่าผู้ชายเขาเป็นคนเริ่มไหมหรือว่าคุณ
ส่วนใหญ่เหมือนเราเป็นคนเริ่มแต่ก็ให้เขาเริ่มเหมือนแบบเราเล้าเขาอ่ะเราให้เขาเป็นคนเริ่มก่อน
คุณเล้า
คือเป็นไรไม่รู้ชอบเริ่มแบบเล้าก่อนอ่ะ
โลมแล้วให้ผู้ชายมันลุก
เออ
คือทำให้ผู้ชายปลุกอารมณ์ผู้ชาย
เออประมาณนั้น
แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรกันในห้องน้ำแล้วคุณจะให้ผู้ชายทำท่าไหน
ทำท่านี้
เออ <laughs> เออดีดี
ทำท่านี้แล้วพลอยเขย่งให้ด้วยนะไม่ต้องก้ม
ไม่ให้ไอ้เหี้ย ปกติกูต้องเป็นคนยกเขาไอ้นี่ยกขาให้กูถึง
ใช่ <laughs> เนี่ยอันนี้อ๋ออันนี้มันไม่มีที่พาด
ไหน นี่ท่าไหนนะท่านี้คือนี่
อันนี้เออ้
โอ
เดี๋ยวพลอยเขย่งให้มันก็จะสูงขึ้น
เหี้ยประสบการณ์จริงว่ะ
ขยิงให้ด้วย
เออ
ประสบการณ์
เออ
จริง
จริงว่ะเออแล้ว
ของจริงว่ะ
ก้มก็แบบเขย่งให้เขย่งให้เออ
ไงต่อ เออเนี่ยไหนก้มไง
ก้มก็แบบอุ้ยแบนบวกสินะ เอออุ้ยเฮ้ยอะไร
เออเดี๋ยว
เปล่า
ระวัง
ของ
อ๋อท่อน้ำ
ตาบอดนะ
ไอ้เหี้ยของร่วงของร่วงของร่วง
ตัน อ๋อโอเคโอเค
โอ้ไหน
ของร่วง
ไหนของไหน
ตกใจเงาเงาเงา
อ๋อเงาเงา
เงา
เงาดูงูไง
คุณก็ในห้องน้ำเป็นเรื่องปกติคุณแล้วไอ้นี้บ้างพี่ถามนี้บ้างเคยแบบไปเที่ยวผับดึงผู้ชายเข้าห้องน้ำที่มันมีแค่นี้ไหม
ไม่ได้เคยมีแค่ไปทำที่แบบว่าตอนนั้นมีแฟนจำได้คุณด้วย
เป็นไงนั่งคุยในห้องน้ำ
อ๋อสบายสบายไง
แบบ
เป็นไง
มีแฟนแล้วตอนนั้นก็เลยเหมือนแบบไม่ไหวแล้วเมามากก็เลยลากมันอยู่ที่แบบในรถอะแต่ว่ารถอะจอดที่หน้าผับ
แฟน เอาในหน้าผับบนรถ
แล้วคนน่ะก็คือเดินผับมันเลิกใช่ปะเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาก็คือแบบลุ้นมากเลยกระจกใสคือแบบลุ้นที่เฮียแบบสะใจมาก
คือในหน้าไอ้ในรถหน้าผับ
หน้าผับเลยใช่แล้วหน้าผับอะรถมันจอดแบบนี้ใช่ปะแล้วผับอะมันจะต้องตรถยนต์อยู่โอ้โหพี่
รถมอไซค์เหรอ เออนึกว่ารถมอไซค์
คุณพี่รถมอไซค์
แล้วยังไงแล้ววันนั้นคือประสบการณ์ดีไหม
ดีนะที่เป็น
มีซ้ำสองไหม
ไม่มีเพราะเลิกแล้ว
เศร้าเศร้า
เศร้า
ช่วงหลังไข่ช่วงหลังไข่คลิปกับผู้หญิงดราม่าบ่อยเลยเฮียเขาที่แล้วไก่จุ๊บจิ๊บก็เครียดชิบหายเลย
ดราม่าดราม่า ดราม่า
มันหน้ามันข้างหน้าบ้างมาข้างในร้อนก่อนเข้าไปถามบางทีเอาของมาให้แกมพลอยวันนี้
ให้จริงเปล่า
จริงอันนี้ให้จริงเลย
มา
อันนี้ไม่ให้อันนี้มาโชว์
อ้าว
เอาอันไหนก่อนเอาอันนี้ก่อนมาเนี่ยอันนี้เป็นแพ็กเกจเอามาให้แกมพลอยเลยคือหุ่นสวยๆแบบนี้
เฮ้ยขอบคุณนะ
เดี๋ยวดิ
อ๋อ
ของเนี่ยหุ่นสวยๆอย่างนี้เห็นไหมมันจะขาดไม่ได้จริงๆกับอาหารเสริมที่จะทำให้คุณหุ่นสวยกว่าเดิม
ใช่หรอ
นี่ครับโซลิดครับผมโซลิดฮะมีตั้งหลายหลายอย่างครับสินค้านะครับผมตัวกลางตรงนี้นะครับผมนี่โซลิดไฟโตพัทนะครับผมตัวเนี้ยกินแล้วก็ควบคุมเขาเรียกว่าบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกเบอร์กูไปเลยไม่ใช่
ควบคุมอารมณ์ด้วยปะ
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อันเนี้ยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักทำให้เราเนี่ยไม่หิว
อ๋อ อ่า
ตอนนี้ตัวนี้คือเจ๋งมากนี่อันนี้ครับผมโซลิดไฟเบอร์ดิโอนะครับผม
หน้าแดงแล้วเหี้ยหน้าแดงแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแซวกู ตัวนี้ทำให้แบบว่าดีท็อกลำไส้ทำให้ขับถ่ายง่ายล้างสารพิษในลำไส้เรา
ลากไป
ช่วงหลัง
เหี้ย
ชอบฟังเพลงใต้
เป็นที่อะไรร้องจังหวะกูพลาดหมดอะร้องจังหวะกูพลาดใจตลอดอะ
ว่ามึงรีบให้เหอะ
อันนี้ล้างสารพิษ
เออ
ควบคุมน้ำหนักทำให้แบบเราแบบลำไส้เราสะอาด
เออ
นี่อันนี้นี่โคตรอร่อยเลยโคตรดีเลย
ใช่เหรอ
อันนี้คือโซลิดดิ้งอันนี้รสนมเย็นอันนี้รสนี่รสอะไรวะกาแฟแล้วก็มี
เออ
ช็อกโกแลต
แกรส
อันนี้ชาเย็นเป็นน้ำหวานที่ไม่มีน้ำตาลทานแล้วก็ไม่อ้วนแคลอรี่ต่ำสำหรับคนชอบกินน้ำหวาน
อ่า ชงกับน้ำเย็นได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้ชงน้ำร้อน
อ้าว
น่าเสือกรู้เนี่ยนะโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นสำหรับไว้ชงทานอันนี้มอบให้นะครับผม
ให้จริงปะเนี่ย
ให้จริงๆนี่
เออเออเออไม่หลอกนะ
ไม่หรอกเอาไปวางอันนี้ตู้ห้องนอน
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าโอ้โหมีผู้ชายไหมเนี่ยตู้ก็ใหญ่นะโอ้โหคุณเตรียมมาแค่นี้
ใช่เพราะว่ามาแค่จริงๆ
มาแต่ละอีเวนต์ไงฮะ
จริงๆมาแค่2 วันแต่ว่า
เอาเหรอกูก็จะดูเสื้อผ้าว่าเสื้อผ้าแบบแท็กซี่
อืม
ตัดไปมาเป็นผ้าห่อศพเลย
นี่คือชุดอะไรอ่ะ
เดรส
เอาเดเหรอ
อ๋อ
หวานหวานไงเออหวาน
อ๋อคุณมีระเบียงด้วยเหรอจริงปะเนี่ย
มี โอ้โหจริงดิพี่เห็นปะล่ะ
ปลาเราไปดูระเบียงกัน
โอ้โหเฮียคือมึงต้องขึ้นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะถอดรองเท้าวะน่ะ
เราชอบเป็นแบบนี้เหรอ เออนั่นน่ะดิ
อืมไปไป
สกปรก
มีประสบการณ์หน้าระเบียงมั้ย
มี
เป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
แบบ มีทุกที่เลยอะที่รู้สึกว่าตัวเองอยากมีก็ที่สมัยเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย
มีคนคิดว่ามีคนเห็นไหม
ไม่มี
ระเบียงมันมีไอ้นี่บังว่าไอ้
มันจะเป็นเหมือนซอยที่มันไม่ค่อยมีคนขับผ่านแล้วเหมือนเราก็จะต้องลุ้นว่ามันจะมีมอไซค์เพราะว่าสมัยก่อนมหาลัยมันจะขับมอไซค์ใช่เออถ้ามันขับมอไซค์อ่ะมันโล่งอ่ะมันก็จะมองเห็นเราได้เออแล้วก็จะลุ้นเอาว่า
แล้วไปเอาท่าไหนกันนะถามเนอะไปเอาท่าไหนกัน
ท่านี้เลยพี่
เฮ้ยระวังระวัง
แบบนี้เลย
คุณหักอย่างนี้เลยคุณพิงอย่างนี้เลย
พิงเลย
แล้วคุณอ้างไง
ผมแบบนี้เลยเออแล้วดึงผมไว้แบบนี้เลยจริง
เสร็จไหมหน้าระเบียงหรือว่ามาต่อที่อื่น
ก็ไม่นะแค่ความสะใจ
ร้อนเหมือนกันนะข้างนอกเนี่ย
เอามาเอาข้างในก็ได้
ร้อนเหมือนกันนะ ระเบียงเรียบร้อยแล้วไม่ที่เสื้อผ้าเมื่อกี้ยังถามอยู่เลยคุณเอาเสื้อผ้าอะไรมาบ้างเดี๋ยวมาลื้อหน่อย
วันนี้จริงๆมีถ่ายแบบด้วยก็เลยถือมา
แต่เสื้อผ้าคุณเอามาเยอะอยู่
พยาบาลเพราะว่าเอามาถ่ายแบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย
นอนไม่ได้นอนมีคุณคร
ไอ้เช่วันนี้เรามีอะไรให้เลือกแล้ว
ู
ให้เลือกก่อนให้เลือกก่อน
มีชุดนอนไม่ได้นอนมีชุดพยาบาลห้ามแกะดูนะแต่ให้เลือกอย่างเดียว
นี่คุณครูเหรอคุณครูแม่งต้องโปน้อยมึงเชื่อกูป่ะเอางี้ดีกว่ากูชอบตัวนี้จริงเลยเอางี้เอาแค่นี้เลย
ไหน
เอาแค่นี้เอาแค่นี้ไม่ต้องใส่เลยเอาแค่นี้
เยี่ยไม่มีข้างล่างเหรอ ไม่มีข้างล่างเหรอ
เอาคุณมีข้างล่างเหรอครับ
กระโปรงนี้ไหมล่ะเปลี่ยนแค่เสื้อ
เออกระโปรงนี้แหละเอาแค่เสื้อพอ
เฮียแม่งโคตรอยากเห็นเลยอะอยากเห็นหัวนมพลอยแหละจริงแล้วอะ
จริงเหรอ
เออมันบางไง
เดี๋ยวผมอาจจะมีเรื่องคุยกับคุณเยอะแยะเลยคือที่ผมไม่อยากจะถามแล้วเพราะเรื่องมันอยู่หน้าบนเตียงมันเยอะมากอันนี้คุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
จริงเหรอ อ๋อโอเคได้
ไปเปลี่ยนตัวนี้มานะ
ไม่ถือ
6 months later.
ที่เขามีแมสด้วยว่ะ
ยังไง
ไม่ใช่แมส
ข้างที่ชอบคุยกับเราข้างหน้าแล้วพี่ชอบรักข้างเดียว ดีดี
ไอ้เหี้ยชอบดูข้างอ่ะ
ผมรักเขาข้างเดียว
อ๋อ
อยากคุยกับพี่ข้างหน้าพี่ดี
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ดีแต่ว่ามีดีกว่าว่ะ
ดีกว่า
เอาอย่างนี้อันนี้พี่เห็นแล้วเองไปเปลี่ยนไปอีกรอบ
อ๋อคืออยากเห็นแค่แป๊บเดียว
แค่อยากรู้แค่อยากเห็น
อ๋อ
เดี๋ยวออกมาใส่อุปกรณ์
เดี๋ยวเราไป
เฮ้ยของจริงละของจริงละ
ของจริงนี่ของจริงฮะเดี๋ยวเราเสื้อผ้ารอ
เออ
โซลิดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควบคุมน้ำหนักโซลิดไฟโตพลัสช่วยบล็อกแป้งและน้ำตาลและยังช่วย burn ไขมันส่วนเกินโซลิดไฟเบอร์ดูโอช่วยดีท็อกของเสียและล้างสารพิษในลำไส้และโซลิดดิ้งตัวช่วยสำหรับคนติดน้ำหวานแคลอรี่ต่ำน้ำตาล 0% อร่อยมี 4 รสชาติกาแฟโกโก้ชาไทยและนมเย็นการันตีรางวัลเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Solid Line @Solid หรือโทร 0887598888 เพราะความมั่นใจเท่ากับสวย Solid
นะครับผม วันนี้มา
คนไข้คะ
ครับผมวัน
ฉีดยานะคะจะได้ตายไวๆ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เป็นคนอย่างนี้อ่ะโอเคครับผมนี่ช่วงนี้เป็นช่วงแบบช่วง exclusive มากๆชื่อช่วงว่าล้วงลับจับแตกเป็นช่วงที่แบบว่า
หรอ พี่เขาจะจับแตกหนูเลยเหรอ
ใช่ได้เปล่า
ที่เล่นที่จริง
ระวังมันหลุดติดมือไปนะ
ยุ่ยขนาดนั้นเลย ไอ้เหี้ยคุณนึกถึงพวกแบบเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเราจะเจาะลึกแบบ exclusive กับน้องแกมพลอยนะครับผม
เด
เราไม่ได้คุยกับแกมพลอยมานาน5 ปีแล้ว
เด
หลังจากที่ห่างหายกันมานะฮะ
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
ก่อนที่จะไปคุยเผื่อคอแห้ง
นี่มีที่เอาให้เราอะโตลิดดิ้งอะ
อ่า
พี่เลยชงนมเย็นมาให้นี่
ไม่หกใช่ปะ
ร้อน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  หกได้สัตว์นี่หอมเลย
เออหอมหอมหอม
อะไรจะกินเอง
เอา
ให้น้องกิน
อ๋อ
นี่ตัวนี้เป็นตัวนี้
โอ้โหร้อนมาก
นี่ฮะลองให้ดมให้ดมก่อนให้ดมก่อน กินไหม
กลิ่นเหมือนนมชมพู
ใช่ครับมันคือนมเย็นและแต่ว่าอันนี้คือให้ดมเพราะอะไรเพราะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่มันไม่มีน้ำตาลนะมันหอมหวานโดยที่ไม่มีน้ำตาลนะ
อ๋อ เฮ้ยเราสามารถดมกลิ่นน้ำตาลได้ด้วยเหรอ
ก็มันไม่มีน้ำตาลไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับดม
แต่ว่ากลิ่นมันหอมหวานเหมือนตอนที่น้ำตาล เอาไงกูเนี่ยฮะ หลายทีแล้วนะหลายทีแล้วไอ้เหี้ยคราวที่แล้วนี่ก็ไอ้จุ๊บจิ๊บนี่ก็ดราม่าชิบหายเครียดเอาดีดิไหนลอง
อร่อยรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ความหวานแบบมันหวานพอดีอ่ะ
ใช่มันไม่หวานมาก
ใช่ใช่ใช่
นะครับอันนี้หอมหวานเลยเห็นไหมชอบไปใช่ไหมอ่ะกินหมดแก้วเลยตอนนี้เลย
โอ้โหโคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลยให้กินหมดแก้วตอนเนี้ย
ก็อร่อยแล้วให้ชิมให้กินก่อนนะนี่ไงโอเคเราแบบ step แรกๆก่อนเลยคุณชอบผู้ชายแบบไหน
ภายนอกใช่ปะ
ภายนอก
ภายนอกก็ขาวตี๋สูงแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้นะ
ได้ผมจำได้5 ปีแล้วคุณเดินกับแฟนคนหนึ่งขาวตี๋สูง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
คนนั้นน่ะผมจำได้เลยเพราะผมไม่ได้ไปสัมภาษณ์คุณแล้วเจอหน้าแฟนผมชะงัก
ก็สัมภาษณ์อยู่ดี
เสียใจเหรอ
ก็สัมภาษณ์อยู่ดี
ก็สัมภาษณ์อยู่ดี
จำได้หมดแหละ
นะ
คืออยู่ในใจไง
ฮันนะ
เก็บมาตลอด
ฮันนะ
โอ้ไอ้เหี้ย วันแล้ววันนี้กูจะลืมแล้ว พี่อยากรู้เลย
เออ
ไอ้นี่เรื่องจริงนะที่เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยแม่งคุยเรื่อง18บวกบนเตียงแม่งหนักกว่าผู้ชายอีก
เออแบบพลอยสมัยพลอยโสดอะพลอยนี่ได้ฉายาแกมพลอยรีวิว
เรื่องจริงป่ะ ไอ้นี่ขอเนี่ยนี่อยากรู้จริงเลยเอานั่งใกล้ดิ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อยากรู้จริงเลย
เออ
อยากรู้แบบจริงๆเลยนะ
เอ
คือมึงนินทาอะไรผู้ชายบ้าง
อ ก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนเพื่อนอยู่ใต้เตียงเลยอะ
จริงเหรอ
เออพลอยขายเลยแบบเคยเจอครั้งหนึ่งผู้ชายแบบหน้าตาดีมากเว้ยแม่งแบบกล้ามโตมากรวยแบบโหหน้าตาดีวัยรุ่นด้วยเออก็กะคิดว่าเอ้ยไอ้เฮียนี่แหละเออโอเคอยู่เออดูแบบเฮ้ยมันดูได้อยู่ทรง
เด็ด อะไรแค่นี้เหรอถามจริงคนกล้ามโตมันกระจูเล็กเหรอ
มันพอมันแข็งมาเท่านี้คือมันเฮี้ยมากเลยอ่ะพี่
เฮ้ยคือจริงจะหมายว่านิ้วโป้งแค่นี้เลยเหรอ
คือแบบโอ้ my god อะ
ไม่เขาไม่แข็งหรือเปล่า
แข็งแล้ว
มันเกินไปเป้าแค่นั้นละ
บ้า
มันมี หนูไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเนี้ยหนูจะเจอปกติหนูเจอแต่5-6พี่
5-6คือขนาดไหนวะผมยังพี่ไม่รู้ตัวเองนะพี่เท่าไหร่วัดยังไงวะไอ้เหี้ย
ในหนูวัดให้ไหม
พี่เล่นจริงๆนะ กูกลับไปชักว่าวคนเดียวแก ไอ้เหี้ย
เฮี้ยมันเฮี้ยมากเลยพี่มันเฮี้ยที่สุดในชีวิตหนูอ่ะ
ดูว่าคนนั้นเขาคิดยังไง แล้วมึงคิดเลยผู้ชายคนนั้นดูคลิปเดียวแม่งจะรู้สึกยังไง
มันไม่เล่น Facebook
มันไม่เล่นเฟซบุ๊กด้วย
เออมันไม่เห็นพลอยแน่นอน
อ้าวเรียบร้อย
คนเหี้ยอะไรไม่เล่นเฟซบุ๊ก
เออพลอยเคย search แล้วผู้หญิงมันจะชอบเป็นโคนันใช่ปะ
มันจะไม่เจอไอ้แป๊กมันก็ทำเหมือนไม่เล่น
ไม่เจอ ใช่หรอ
ผู้ชายพวกนี้คือเจ้าชู้
เออมันเจ้าชู้
มันจะทำตัวเหมือนไม่เล่นเฟซบุ๊กแต่มันเล่น
เอ อมันมาเล่นไอจี
มันเจ้าชู้
งั้นก็ให้มันรู้ไปเลยนะถ้าจำหน้าแกมพลอยได้อะให้มึงรู้ไว้ด้วย
เออ
ว่าเล็กแค่เนี้ยกลัวเอาไปขายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยน่ากลัวเหมือนกัน
พูดต่ออ่ะเข้าเรื่องนี้บ้างเรื่องบนเตียงเวลามีอะไรกับผู้ชายชอบผู้ชายแบบเล้าโลมแบบค่อยๆเป็นค่อยไปหรือว่าชอบแบบดุเดือด
แล้วแต่สถานการณ์พลอยไม่ชอบให้มันเหมือนเดิมอะ
ยังไงสถานการณ์อย่างเช่น
ไม่ฟิกอะ ถ้าสมมติวันนี้รู้สึกว่าร้อนแรงก็มาจับมันเลยอะไรเงี้ยหยิบคอตีตูดได้หมดแต่ว่าถ้าสมมติว่านุ่มนวลก็คือแบบค่อยๆ feel ความรัก in love อะไรเงี้ยก็คือได้หมด
อ่ะผ่านเรื่องอื่นบ้างเป็นไปมีอะไรกับผู้ชายชอบแบบว่าท่าไหนที่สุดที่ผู้ชายเขาทำให้
ท่าที่ชอบจริงๆชอบท่าหมา
เออ
ท่าหมาหรือแบบกวางเหลียวหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าท่าที่เสร็จ
ดีนะพี่ชอบแต่พี่ชอบแบบท่าหมาแล้วก็หันหน้าผู้หญิงเป็นใส่กระจกอ่ะแม่งเห็นนมแม่งเป็นเงี้ย
เออ อ๋อเอออันนั้นก็ไม่ คนไหนคนไหน
10 ปีที่แล้ว
อ๋อ
10 ปีที่แล้วแล้วคุณขึ้นเองคุณเสร็จไหม
เวลาขึ้นเองอะไม่ค่อยเสร็จ
เฮ้ย
นานๆทีถึงจะเสร็จเพราะเวลาเราขึ้นเองเราตั้งใจทำให้เขาเสร็จไงใช่
ส่วนใหญ่ผู้หญิงขึ้นเองเสร็จเองนะเออ
จริงเหรอ หรือว่ามันแล้วแต่คนวะ
คุณเป็นคนเสร็จยากไหม
ก็ไม่ยากนะแต่ว่าเวลาพลอยอะเวลาถ้าพลอยเป็นคนทำอะพลอยแม่งจะตั้งใจทำให้เขาเลยอะเออใช่
พี่ต้องการคนแบบนี้ ตรงนี้หน่อยเสื้อสวยๆนะครับผมสามารถสนใจแอดเดียที่
ก็ได้
@rpgman นะครับโคตรสวยเลยอยากได้นะครับผมคำถามมีอยู่ว่าแกมพลอยเสียซิงครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ไปนี้
ไม่ค่อยตอบเลยนะ
ก็เลยจะถามไงอายุเท่าไหร่ครับ
16
อ๋อมันปกติ
ปกติเฮียเลยกูยังชักว่าวไม่เป็นเลย
ใช่หรออ่อนว่ะ
อ่อนพี่อ่อนพี่เสียซิงตอนม.6 อ่ะเขาเรื่องเหอะเฮียไม่จบพี่มีอะไรกับผู้ชาย
เออ
คิดว่าจุดไหนของเราคือจุดที่แบบว่า
ตายเลยอะ
ตายหรือจุดที่โดนแล้วเป็นจุดตายของคุณอะ กูรู้แล้ว
ไม่ใช่หนูยิ้มให้พี่เขาเฉยๆ
อ๋อมึงอย่างงี้ฮะ
แบบยิ้มไหม
อ๋อ ที่ไหน
ซอกคอมั้ง
ทำไม
ชอบคนมานัวเนีย
แล้วคนไม่มีคอนี่ทำไง
คนเหี้ยอะไรไม่มีคอ
ยืดใหญ่เลย ท่าไม่ตายของคุณอยากรู้ว่าท่าไหนที่คุณทำให้ผู้ชายเนี่ยเสร็จง่ายที่สุด
ลิ้นหนูเลยพี่
เฮ้ย
หนูแม่งโคตรภูมิใจในปากของตัวเองเลย
เคยเสร็จคาปากไหม
แล้วเคย
รอ
คือเขาอั้นไม่ไหวแล้วเว้ยพลอยเป็นข้อห้ามมากว่าแบบถ้าผู้ชายจะเสร็จอะต้องบอกพลอยก่อนว่าจะเสร็จแล้วถ้าสมมติว่าจะเสร็จใส่เราอะ
แล้วทำยังไงถึงจะได้เย็ดถูกวะ เดี๋ยวโดนไอ้เหี้ยคิดเหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้ยคิดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้เย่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 
คนเหี้ย คนเหี้ย
เย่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 ต่อคุณจะได้เตรียมตัวทัน
ใช่ฉันจะได้รู้ว่าฉันต้องยังไง
จะต้อง
ฉันจะอนุญาตไหม
ให้กลืนไหมคุณกลืนได้ไหม
ไม่เคยกลืนอะ
อ๋อคุณอมไว้
เอ้ยแต่ว่าเคยเหี้ยแม่งโคตรจังไรเลย
เออจริง
พลอยเคยเอาน้ำอสุจิอะมาทาหน้า
จังไรจริงไงมึงอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหน้าใสจริง
ทำจริงเอาหน้าใส่จริงเหรอ
มันนุ่มมากเหมือนแม่งมาร์กหน้าที่แบบแพงๆอะ
เรื่องจริงไหมเนี่ย
โอ้ยเรื่องจริง
แล้วมันเนียนเลยใช่ไหม
มันจะนุ่มฟูมากพี่
นี่ละเรื่องเซ็กเรื่องท่าเลยนะท่าหมาคุณชอบท่าหมาใช่ไหม
กวางเหลียวหลัง
กวางเหลียวหลังคุณทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
ออกดิโหอยากมายืนข้างหลังแหละเฮียโคตรแสดงตัว
เอาข้างหน้าดูหน่อยว่า feel มันดีขนาดไหนโอ้โห
มันก็จะประมาณนี้ เอาละอุ้ยเขินว่าคนอยู่ในห้องโคตรเยอะเลยเฮีย
ยอดจริงเลยนะคนนี้นะ
อันนี้คือท่าที่โปรดปราน
ก็เรื่องแบบว่าเสร็จเขาเสร็จอะแล้วเขาจะเสร็จอะเขาเลือกเสร็จไงคุณเขาอยากให้เสร็จที่
จริงๆนมก็ได้นะชอบ
ทำไมอะ
มันดูแบบเวลาเห็นหน้าเขาเสร็จแล้วมันดูแบบ เหมือนเขาเป็นคนโรคจิตอะ
แล้วมันดีไหม
ดีดิ
เราคงเหมือนแบบผู้หญิงเสร็จอะเนาะใช่ปะ
มันดีมันดี
เออเออใช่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 
ใช่ใช่มันเห็นแล้วมันรู้สึก
จบยังไงวะ
ประมาณนี้อะไรเงี้ย
อ่ะวันนี้ต้องแบบถ้าเกิดไม่มีผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับผมก็คงมาถ่ายเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่า
แค่ไม่มีสปอนเซอร์
นี่ขอสินค้าหน่อยฮะนี่ อันนี้คือโซลิดนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมช่วยลดน้ำหนักนะครับผมเอาทีละอย่างก่อนนะอันนี้คือโซลิดไฟโตพัทนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลนะครับผมแล้ว
บล็อกแล้วก็ burn ไขมันด้วย
ใช่ burn ไขมันด้วยสำหรับสาย
ใช่
burn นะฮะอันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับผมโซลิดไฟเบอร์ดูโอนะครับผมผลิตภัณฑ์ที่แบบช่วยล้างดีท็อกนะครับผมลำไส้แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับผมอันนี้เป็นโซลิดดิ้งนะครับผมผลิตภัณฑ์ที่สำหรับคนที่ชอบทานน้ำหวานแต่ว่ามันมีน้ำตาลไงอันนี้ไม่มีน้ำตาลนะฮะแต่ว่าหวานอร่อยเหมือนมีน้ำตาลเลยนะครับผมก็ช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยวันนี้ก็มีทั้งหมด4รสชาตินะฮะชาเย็นกาแฟช็อกโกแลตแล้วก็นมเย็นโอเคเนี่ยมอบให้กับชื่ออะไร
สตรอเบอรี่อ๋อ ไอ้เหี้ย
แกมพลอยนะครับผมชื่อแกมพลอยนะฮะ
หนูขอต่อยพี่ทีได้ป่ะหลังจบอะ
อันนี้ด้วยนะครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์
เฮ้ย
GC Cat นะครับผมของผมเองนะฮะสำหรับสาย burn นะฮะอันนี้คนละ burn กันนะครับอันนั้น burn น้ำไขมันอันนี้ <laughs> burn ข้างล่างนะครับผมอันนี้นี่ผมบอกเลยว่าคนที่แบบว่าชอบมุดถ้ำหรือว่าชอบกล้วยนะครับผมมันทำให้คุณกล้วยหอมแล้วก็หอยหวานนะครับผมสนใจ add ไลน์ที่ @rpgman นะครับผมอันนี้มอบเลยนะฮะ โอเคแกมพลอยฝากไอ อะไรวะผลงานหน่อยหรือว่าไปติดตามที่ไหนยังไงได้บ้าง
ก็ฝากติดตามแกมพลอยด้วยนะคะ ที่ Facebook แกมพลอยเพจ DJ แกมพลอย IG แกมพลอยแล้วก็ DJ แกมพลอย TikTok ก็ DJ แกมพลอยนะคะ
ผลงานตอนนี้คุณจะเป็นดีเจใช่ไหม
ใช่
อันนี้จ้างได้เลยใช่ไหม
จ้างได้เลย
เป็นดีเจเลย
ใช่
เดี๋ยวมีงานหน้านะฮะล้างรถของผมนะฮะ
อ่า
จะมี
ได้เลย จัดปุย
คุณเป็นดีเจได้ใช่ไหม
ได้ดิพี่ไปเปิดมาแล้ว
แก้ผ้าได้ไหมแก้ผ้าได้ไหม
ดีเจมันต้องแก้ผ้าด้วยเหรอ
ใช่
เนี่ยดีเจแบบไหนวะเนี่ย
โอเคก็ฝากน้องเกมพลอยของเราด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับนี่ครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับโซลิดนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมน้ำหนักนะครับผมก็สนใจนะครับนี่เลยครับข้างล่างนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นอย่าลืมเข้ามากดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็ TikTok ของเราด้วยนะครับผมโอเคแล้วฝากด้วยกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
โซลิดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควบคุมน้ำหนักโซลิดไฟโตพัทช่วยบล็อกแป้งและน้ำตาลและยังช่วย burn ไขมันส่วนเกินโซลิดไฟเบอร์ดูโอช่วยดีท็อกของเสียและล้างสารพิษในลำไส้และโซลิดดิ้งตัวช่วยสำหรับคนติดน้ำหวานแคลอรี่ต่ำน้ำตาล 0% อร่อยมี 4 รสชาติกาแฟโกโก้ชาไทยและนมเย็นการันตีรางวัลเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Solid Line @solid หรือโทร 0887598888 เพราะความมั่นใจเท่ากับสวย Solid